ต้องมีมั่งเหรอวะ ตั้งเช้ามาเลยนักหนาครับ ทั้งเบ็ดพังทั้งจัก ปลาก็ไม่กัด จะกัดก็อย่างหมายเงี้ยแหละ บอกแล้วจะกัดก็หมายเงี้ยมันตับมินินะ โอ้โห บอกแล้วครับจะกัดก็หมายอย่างเงี้ยแหละ มันตับมินิ ไป ครึ่งโลได้ครับเนี่ยครับกัดเข้าไปครับผม <laughs> เหยื่อมันตัวเล็กนะครับเหยื่อมันตัว สามจุดห้า เซนนะครับทำเป็นใบเคาะครับเรียกปลากัดดีมากเลย ปลาเห็นเป็นไม่ได้เห็นเป็นกัดเป็นอม <laughs> โอเคครับผมฝากด้วยครับมันตับมินิ สุดยอดมากครับ มันตับมินิ